ครับวันนี้จะมารีวิวจอรถ Toyota Corolla Altis ตัวใหม่นะครับ ตอนนี้เรา ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าตอนนี้สามารถเข้ามาติดตั้งได้แล้วนะครับ ของเข้ามาละ เรามาดูว่า ทำมีอะไรบ้างนะฮะในชุดนี้ ก็จะมีแอปที่สามารถเล่นหนังได้นะครับ ตัวนี้ก็ สามารถ กดที่ตัวพวงมาลัยได้เลย เร่งเสียงหรือเปลี่ยนแท็กนะครับ ก็สามารถ เล่นได้หรือสามารถรีได้ว่า จะให้ เปิดภาพคุณภาพภาพนี้ชัดมากนะครับ 4K ครับต่อมาก็จะพามาดูแอปต่อไปนะครับ ก็จะมีPlay Store Play Store ก็สามารถที่จะ โหลดแอปพลิเคชันต่างๆนะครับ YouTube Facebook เกมนะครับ Line หรืออะไรก็โหลดเข้ามาได้นะครับ ต่อมาเป็นแอป Play Music นะครับ ก็ สามารถเอา USB เสียบเข้าไปแล้วก็มาเลือกเพลง ที่มีอยู่ใน USB ของเราเนี่ยเล่นได้เลยนะครับ อยากได้เพลงไหนก็เลือกได้ แล้วก็สามารถเปลี่ยนแท็กได้ตรงนี้นะครับ ปรับเสียงที่ พวงมาลัยเดิมรถได้เลยนะครับ รองรับแน่นอนตัวนี้ ต่อมาก็จะมีแอป FM เหมือนเดิมนะครับ ก็ยังใช้งานได้ปกติ
หุ่นเป๊ะด้วยคูลไลโปเบลสเปรย์คูลไลโปเบลสเปรย์
ตัวนี้เราก็
นวัตกรรม
เลือกคลื่นได้ปกตินะครับ
แม็กซาโกสเตชัน98 สถานีดนตรีไทย
เสียงดีมากนะครับ จอตัวนี้
เริ่มต้นชีวิต
สามารถจูนนี้ได้เลย
Understand that love is what you give, not giving up.
ต่อมาก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตัว Mirrorlink นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดให้ดูนะครับ เปิดง่ายด้วยครับ ตัวนี้เป็นแบบ two way ด้วยนะครับ ถ้าเป็น iPhone เนี่ยก็จะเป็น one way ไม่ต้องใช้สายเสียบนะครับ เปิดได้ แล้วก็เปิด YouTube ในเครื่องหรือเปิดหนังในเครื่อง ขึ้นมาที่ตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็เปิดเสียงเพลงฟัง
เรื่องราวในวันที่ฉันได้ทำผิดพลาดไป
ก็มีเพลงในเครื่องก็สามารถที่จะเอามา เปิดได้เลยนะครับ ต่อมาก็จะมีGoogle Map นะครับ ตอนนี้แอป Google Map สามารถกดที่ตรง GPS นี้ก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็อยากสามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับหรือไม่ก็ พิมพ์ได้เลยว่าอยากจะไปตรงไหนมาร์กจุดนะครับ แล้วก็นำทางได้เลยนะครับ อีกหนึ่งไฮไลท์ของคันนี้ก็คือติดตั้ง ตัวกล้องถอยหลังแบบบอกระยะนะครับกับมีเซ็นเซอร์ นะครับมีเซ็นเซอร์บอกเสียงบอกแล้วก็บอกตัวเลขบอกระยะห่างนะครับเดี๋ยวผมจะถอยไปให้ดู เวลาเราถอยเข้าไปใกล้ๆวัตถุเนี่ย ก็จะมีระยะบอกขึ้นมาว่าห่างแค่ไหนใกล้แล้ว นะครับเดี๋ยวผมเลื่อนใหม่ให้ดู เซ็นเซอร์เขาจะบอกเลยว่าอยู่ระยะห่างเท่าไหร่ เวลาเราถอยเข้าไปใกล้ๆด้านซ้ายหรือด้านขวาอย่างเงี้ยเขาจะบอกเลยหรือถ้าตรงกลางก็จะมีทั้งซ้ายและขวา คุณภาพภาพชัดมากนะครับตัวนี้ ตอนนี้ถ้าติดตั้งที่เราจะมีโปรโมชั่น แถมชุดยก นะครับเวลาเปิดขึ้นมาก็จะเปิดสุดนะครับ ปกติจะไม่เปิดขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็คันนี้ยังติดตั้งกล้อง ตัวต่อยที่มีบอกเซ็นเซอร์นะครับตัวนี้นะครับ สวยงามเลยครับ